สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่น้อยวัตถุมงคลไทยนะครับ พี่น้อยนะ ผมน้อยวัตถุมงคลไทยนะครับ เนี่ยมีพระ ได้พระสององค์เนาะ เนื้อเหลืองหนึ่งองค์ แล้วก็เป็นสีขาวนะ ออกขาวขุ่นๆ เหมือนอารมณ์เป็นขี้เถ้านะ ขาวเทาๆ มาส่องให้เพื่อนๆ ดูเนาะ เนี่ยองค์นี้ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะ เหมือนสไตล์พระบล็อกเก่าๆ นะ บล็อกโบราณ อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูองค์นี้เลยแล้วกันเนาะ เนี่ยตรงนี้นะเพื่อน เนี่ย เป็นเหมือนเสี้ยนไม้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ เวลาส่องพระดูพระนะ เราต้องดู พลิกดูหลายๆ มุมก่อนนะ เนี่ยดูทีละเหลี่ยมทีละมุมนะ ดูว่าพระเป็นยังไง อกนูน เห็นไหม อกนูนใหญ่ ลักษณะพิมพ์เขาเป็นยังไง อาจจะนะเป็นยุคต้นๆ ของหลวงปู่ทิมก็ได้นะ ไม่ได้ไปฟันธงอะไรนะ เพราะผมก็เกิดไม่ทัน เนี่ยข้างหลังมียันต์นะ นี่อาจจะเป็นอีกยุคหนึ่งของเขา แล้วก็อันนี้ อาจจะเป็นพิมพ์ที่คล้ายๆ กับพิมพ์นิยม 15 มาแล้วเนาะ เนี่ยองค์นี้เป็นเนื้อเหลือง คล้ายนะ ผมใช้คำว่าคล้ายพิมพ์นิยม 15 นะครับ ถ้ามีความเก่านะ มีคราบขึ้นคล้ายๆ กันนะ เห็นไหม องค์นี้ก็จะมีคราบขาวๆ ที่เป็นเหมือนลักษณะของพระที่อยู่ในกรุนะ อยู่ในเก็บในที่ เก็บนานๆ น่ะ เก็บนานๆ จนเขาขึ้นคราบดัน ดันขึ้นมา เดี๋ยวเรามาส่ององค์นี้ก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ได้พระมาสักหนึ่งองค์นะ ไม่รู้ว่าพระนั้นแท้หรือไม่แท้เนาะ เบื้องต้นเราต้องรู้จักพิมพ์นะเพื่อน รู้จัก หรืออาจจะรู้จักการสร้างพระผง เบื้องต้นนะ เบื้องต้นของการทำแม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์อาจจะตามที่ผมเข้าใจนะ แม่พิมพ์ในแรกๆ อาจจะเป็นพิมพ์ การทำพิมพ์บล็อกหน้าเดียวนะ บล็อกหน้าเดียวแล้วก็ปั้นมวลสารที่เกจิอาจารย์เขาผสมเสร็จแล้วนะ แล้วก็กด อาจจะทำบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยมีแต่บล็อกหน้านะ บล็อกหลังก็อาจจะยังไม่มีตัวหลังเหมือนตัวนี้นะ เขาอาจจะได้มวลสารมาแล้วเขาก็กดลงกับพิมพ์เลย เวลาพระแห้งหน่อยเขาก็อาจจะเคาะออก หรือว่าปั้นดินหรือปั้นมวลสารอีกก้อนหนึ่งมาแตะ เพื่อดึงพระออกก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะมาเป็นยุค ลักษณะพระองค์นี้คือมีบล็อกหน้าหนึ่งตัวนะ แล้วก็บล็อกหลังหนึ่งตัว ตัวกลางนะ ตัวบังคับกลางนี่อาจจะยังไม่มีนะ ผมดูจาก เดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆ ดูนะ นี่เห็นไหมว่าบล็อกแม่พิมพ์เขาลึกนะ แม่พิมพ์องค์เนี้ยลึกมาถึงนี่เลยนะเพื่อน เนี่ยลึกมาถึงข้างหลังเลยนะ เนี่ยเขาแกะบล็อกลึกถึงนี่เลยนะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวมาดูข้างๆ ดีกว่า เห็นไหมฮะ เห็นขอบบล็อกไหม เนี่ย ก็เขาไม่มีปิ้นข้างหน้านะ เห็นไหม หน้าไม่ปิ้นนะครับ แต่มาปิ้นหลัง เห็นไหม แสดงว่าบล็อกเนี้ย บล็อกนี้มีบล็อกหน้าแล้วก็บล็อกหลังเลยนะครับ เขาก็ทำบล็อกหลังมากดยัน บล็อกหนึ่งมากดเป็นบล็อกยันนี่นะมากดนะฮะ พระก็เลยปิ้น ลักษณะการปิ้นเห็นไหม เขาปิ้นดันตัวขึ้น ดัน เนี่ยดันขึ้นมาฝั่งนี้นะเนี่ยเขาดันขึ้นมาอย่างเงี้ยพอ สมมติพอกด ได้ บล็อกหลังมากดปุ๊บลงไป ตรงนี้ไม่สนิทเนาะตรงนี้ไม่สนิทเขาก็ ดันตัวขึ้นมาเนี่ย ดันตัวคืนมาทางเนี้ยพระยังไม่แห้งไง เนื้อยังไม่แห้งไงเขาก็ดัน เห็นไหม เนี่ยตั้งขึ้นมาข้างหลังเนี่ย เห็นไหมเขาตั้งย้อนกลับมา นี่ครับ แต่พอข้างหน้าเห็นไหม ข้างหน้าเขาไม่มีเลยนะเขาไม่มี ปิ้นหน้าออกมานะครับ เนี่ยมาดูข้างๆมีแค่ลักษณะการถอดบล็อกนะถอดบล็อกแล้ว เนื้อก็เลยอาจจะย้อนขึ้นมานิดหน่อย ดูข้างล่างไม่มีเลย พระองค์นี้นะ เพื่อนดูตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ให้เพื่อนพิจารณาเอาเองเลยนะว่า เป็นพระลงกู่หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ท่านต้องวิเคราะห์กันเอาเอง นะครับ อันนี้อาจจะเป็นยุค ช่วงต้นๆก็ได้ช่วงต้นๆก็ได้ ยุคก่อนที่จะพัฒนามาเป็นเนื้อนี้ เห็นไหม เพราะอันเนี้ยเขามี บล็อกบังคับแม่พิมพ์ตัวกลางนะ ตัวกลางแล้วเนี่ยจะมีเห็นไหม มันจะเห็นไหมสังเกตดีๆเขาจะ ปิ้นหน้าขึ้นมาด้วย แล้วก็ หลังเห็นไหมหลังก็ปิ้นนะ ถ้าดูดีๆนะเดี๋ยวผมลองขยาย แต่องค์นี้ หลุดไปตามนะหลุดไปตามกาลเวลา นี่เขามีปิ้นหน้าปิ้นหลังเห็นไหม ตั้ง เนี่ย ขอบหน้าปิ้นนะ แต่องค์นี้เป็นเนื้อเหลืองนะ เขาว่ากันว่านะเนื้อเหลืองนี่คือ เนื้อว่านดอกทองเป็นสุดยอดของ พระปู่ทิมเลยนะ เขาว่ากันอย่างนั้นนะผมก็ นี่มาดูคราบนะครับ คราบความเก่าที่ผุดขึ้นมา เคลือบอยู่บนผิวนอกเลยนะ ก็มีเม็ดแดงๆก็มีนะ ที่เป็นอาจจะเป็นพระองค์อื่นที่เขาทำเป็นพระเนื้อแดง ก็มีเศษเล็กๆน้อยๆติดอยู่ก็มีนี่เห็นไหม สีฟ้าก็มี คราบขาว คราบไขว่านนะ มีดำๆ มีหลากหลายสีนะ เรามาดูข้างก่อน เห็นไหม อันนี้คือให้เพื่อนได้พิจารณาไปด้วยกันนะ แท้เก๊ว่ากันไปอีกอย่าง แล้วแต่ความชอบแล้วกันเนาะ นี่ดูยันต์ ดูยันต์แล้วเนาะ ดูยันต์นะครับ ดูยันต์ ยันต์ซ้อนเลยนะ ไหม มีกดสองครั้งหรือเปล่า เป็นยันต์ซ้อนแบบนี้ วัดละหารไร่ ระยองก็ไม่ค่อยชัดแล้วนะ พิมพ์ทรงผมอาจจะไม่เก่งนะ จำตำหนิก็เยอะ พิมพ์นี้อาจจะตำหนิไม่เห็นนะเนาะ หายไป เพราะว่าพระเปลี่ยนสภาพนะ เปลี่ยนสภาพไปแล้วดูสิ มีแต่คราบแล้วอะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ YouTube พี่น้อยวัตถุมงคลไทยหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ในรูปแบบที่ผมเชื่อ ผมศรัทธานะ ผมเข้าใจตามนั้น ส่วนเพื่อนๆนะครับ ชอบเหมือนผมหรือต่างกันก็ไม่ว่ากันเนาะ ใครอยากเช่าอยากเป็นเจ้าของพระองค์ไหนนะ ลองทักมาสอบถามได้นะครับ ได้ถูกผมก็ปล่อยถูกได้แพงผมก็เอากำไรนิดหน่อยนะบวกกำไรนิดหน่อยไม่แพงหรอกครับ นะฮะแต่ว่า ท่านต้องดูเอาเองนะ ของแบบนี้ผมเกิดไม่ทันนะ ผมเกิดไม่ทันส่วนใหญ่ถ้าท่านชอบ ค่อยเช่าบูชากันดีกว่านะครับเพราะว่า กระแสขุนแผนหลวงปู่ทิมก็ มาหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับ โอเคครับเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ